เอาเฮียมิดฟิลมันน่าดูเว้ย
ตอนนี้ เดินรอบที่6กำลังทำการเดินเปลี่ยนอโค คือเวล13มานานแล้ว กำลังเดินเดินเดิน ดูดีว่าจะหลุดไหม คือหลุดมา6รอบแล้วเริ่มแบบเฮ้ย
เข้ากลุ่มไม่ได้เลย
ไม่ไหวแล้ว อัดคลิปดีกว่า คือแบบโมโหมากเลย ตอนนี้เรา test อยู่เซิร์ฟจริงนะคะ Open Beta เรียบร้อยแล้ว วันนี้เปิด Open วันแรก
มีที่เวลมา
แบบนี้ไม่หลุดนะ เดินไปเรื่อยๆ คือจน <laughs> ใช้วิธีการเดิน นี่ก็ อัดคลิปอยู่ ใช่ปะวะ น่าจะอัดอยู่แหละ เดินอย่างเดียวนะ ไม่มีตังค์เปลืองวิง นานหน่อย แต่อร่อยมาก คือเซิร์ฟว่าเป็นหาอะไรไม่รู้ หลุดจนแบบ เฮ้ย 6 รอบอะ มันเกินไปปะ หลุดจนหลุดเราจนแบบ รำคาญอะ
วันนี้ต้อง <coughs> เปลี่ยนคันไหนเหี้ยเช้า
เสียงในนี้เป็นเสียงใน TS เราอยู่ใน TS กับเพื่อนๆ
ขึ้นมาแป๊บ
เออ เต็ม
ตอนนี้จัดเต็มมากก็คือเดิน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 ให้เร็วที่สุด ยังไม่ได้เติมตังค์นะคะ ไม่มีตังค์
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เดินแม่งไปเรื่อย
ตอนนี้คนในกิลด์คนอื่นเขาเลเวล50แล้ว อีฉัน
ไปฟาร์มหาทางกินกับกุ้งอ่ะ
เวล 13
เท่าไหร่ 40,000 กว่าเลยเหรอ โอซีแล้วเหลือเท่าไหร่
จ้า บายจ้า
รู้ว่าโอซีแล้วเหลือเท่าไหร่ทางคุง
เรียบร้อย
24